เพราะเกิดมาใหม่เนี่ย ตาบอด หูหนวก อย่างนี้นะ เกิดหัวใจมีปัญหาก็ได้นะฮะ ตาบอดหูหนวกหมายว่าได้ทุกอย่างมาที่เกิดจากกรรมนี้ปรากฏว่า ไอ้นั่นก็บกพร่องนี่ก็บกพร่อง ที่บกพร่องคือมันบอดสนิทเลย ไม่ได้มาบอดทีหลังนะบอดทีหลังต้องพูดอีกทีนึง บอดทีหลังนี่มันเป็นลักษณะว่ากรรมเบียดเบียน มันกรรมเก่าที่เคยทำเอาไว้เมื่ออดีตชาติเขามาเบียดเบียน หรือว่าอดีตของปัจจุบันนี้ก็ได้ถ้ามันส่งผลมันช่วยกันเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าอุดหนุน กรรมมันหนุนกัน พอหนุนปั๊บมันทำให้บุคคลที่สามารถ พอเป็นหนุ่มแล้วอย่างเงี้ย สามารถที่จะเบียดเบียนทำให้ตาบอดทีหลังก็ได้หูหนวกทีหลังก็ได้ เห็นไหมคะที่เราเคยได้ข่าวกันนะคะก็มีเยอะแยะแต่ถ้าบอดกับหนวก มาแต่กำเนิด ก็คืออดีตเหตุทำไว้ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ทำไว้ไม่ค่อยดีแล้ว ได้อัตภาพนี้มา เกิดมาใหม่เป็นมนุษย์ ได้จิตดวงนี้เป็นจิตประจำตัวประจำภพนั้นเป็นมนุษย์ ทั้งชาติ จิตดวงนี้นะ พอได้มาแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะคะ เปลี่ยนจิตไม่ได้แล้วนะอันนี้เขาเรียกว่ามูล คือมูลภวังค์ก็คือจิตเดิม ที่ได้มาตอนที่ ตายปุ๊บเกิดทันที พวกนี้นะพวกนี้เนี่ยตายปุ๊บเกิดได้มาเลยนะ อันนี้มหาวิบาก8บุญเกิดใกล้จะตาย อย่างที่บอกตะกี้นะคะบุญเกิดกับจิตบุคคลนั้นได้เสพใกล้จะตายพอตายปั๊บเกิดทันที พอเกิดมาใหม่ ได้มวิ8ก็คือมหาวิบาก8ดวงใดดวงหนึ่งเป็นจิตประจำตัวประจำภพของบุคคลนั้นที่อยู่ในมนุษย์ที่อยู่ในเทวดา ได้สองภูมินะคะได้ขอโทษไม่ใช่สองภูมิอ่ะได้สองอย่างแต่ว่ามีทั้งหมด7ภูมิ มนุษยภูมิ1แล้วก็เทวดาภูมิอีก6เรียกว่ากามสุคติภูมิ7นะคะกามสุคติภูมิ7เกิดอยู่ในกาม แต่เกิดดี สุดีคติที่ไป เกิดดีเพราะมีบุญใช่ไหมคะอดีตเหตุทำไว้ดีส่งผลมาให้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาที่ไม่บกพร่อง ต่างกันกับจิตดวงตะกี้ใช่ไหมคะ จิตดวงนี้ทำให้เกิดมาใหม่นี่บกพร่องตาหูจมูกเงี้ยนะแต่ เนี่ยเกิดมาเหมือนกันเป็นคนเหมือนกันนี่ก็เป็นคนอันนี้ก็เป็นคนนี่เป็นเทวดาได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเทวดาด้วย หมายความว่า8ดวงนี้เป็นได้ทั้งมนุษย์เป็นได้ทั้งเทวดา เข้าใจนะคะนี่ได้อัตภาพมาแล้วเนี่ย ได้ทั้งเป็นญาณสัมญาณวิปเห็นไหมฮะ เพราะมหาวิบาก8ดวงนี่ญาณสัม4ญาณวิป4ใช่ไหมคะ ในขณะที่ เราได้ญาณวิปไม่ต้องไปโทษใคร อย่างเงี้ยนะแต่ต้องได้ดวงเดียวนะคะ ญาณวิปนะ4ดวงอ่ะต้องมีดวงเดียวเป็นจิตประจำตัว ประจำภพของบุคคลนั้นที่เป็นมนุษย์หรือเทวดานะคะไม่ใช่ได้4ดวงเลยนะ อย่างพวกเราเนี่ยก็คนละดวงนะคะหรือไม่ก็ดวงเดียวกันก็ได้นะ เราอาจจะเป็นดวงที่1หรือดวงที่2ดวงที่3ที่4 5 6 7 8แล้วแต่บางทีเราอาจจะเป็นดวงที่8เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยเนาะบางทีเราอาจจะเป็นดวงที่1เหมือนกันหมดอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่รู้ไง เข้าใจนะฮะ
อาจารย์คะ
ต้องดวงเดียว
ถ้าสมมติว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเป็นดวงไหน เรามีข้อสังเกตอย่างไร
ถ้า ได้ค่ะถ้าเราคิดว่าเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเราเป็นคนเป็นญาณสัมไหม มันจะต้องไปปฏิบัติให้ได้ฌาน ได้ฌานเลยนะฮะฌานเกี่ยวกับเรื่องของสมถะสมาธิ 1 2ต้องปฏิบัติให้เข้ามรรคผลนิพพาน ให้ได้ เป็นพระโสดาบันให้ได้ ถึงได้บอกว่าบุคคลนั้นอะเป็นติเหตุกะ ติก็คือเป็นคนที่มีเหตุ3นะที่เราเรียนเหตุนะฮะ ติคือคนมีเหตุ3นึกให้ดีว่า ฌานจิตเนี่ยมีอะโลภะอะโทสะอะโมหะเหตุจำได้ไหมฮะ ฌานจิตอะค่ะตั้งแต่มหากุศลมหาวิบากมหากริยาที่เป็นญาณสัมวิ่งไล่ลงมาใช่ไหมคะ แล้วมาตรงมหคตจิต27โลกุตระจิต40ลงมาเนี่ยเป็นญาณสัมหมดเลยนะฮะ เพราะนั้นคนที่ทำฌานได้ กับคนที่ปฏิบัติจนเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้นขึ้นไปได้เนี่ยเป็นพระโสดาบันนะคะ บอกได้เลยว่าตัวเองเนี่ย เป็นติท่านว่าอย่างนี้นะคือเอาตรงเนี้ยไปวัดแต่ก็นั่นแหละ ถ้าคนทำสมาธิแล้วบอกว่าฌานเกิดแล้ว ในขณะที่ฌานเกิดจริงๆนั้นนะต้องข่มนิวรณ์ได้ ความง่วงไม่มีแล้วนะ ในขณะนั้นนะความง่วงถูกสมาธิที่มีกำลังข่มลงนะฮะ นิวรณ์เรียกว่านิวรณ์ ความง่วงนอนถีนมิทะ ความพยาบาทปองร้ายใครถูกระงับลง นะ ความที่เป็นลักษณะ ความสงสัย ระงับลง อุทธัจจะที่ฟุ้งอยู่ทุกวันทั้งวันเนี่ยนะ อุทธัจจะกุกุจจะ ที่ทำให้ฟุ้งทุกวันทั้งวันเนี่ยถูกระงับลงอย่างเงี้ยนะ ดูสิฮะว่าถ้าเมื่อไร กามราคะก็ดีกามฉันทะฮะกามฉันทะนิวรณ์คือติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พวกนี้ถูกระงับดับลง ต้องระงับจริงๆนะคะ ต้องรู้ด้วยตัวเองนะแล้วพวกที่ได้ฌานเนี่ยเขาจะกลัว ที่ว่าพวกนี้มันจะโผล่ขึ้นมาอีกนะจะต้องทำฌานสูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อที่จะระงับเขาเอาไว้ เหมือนนักโทษเลยนะ <laughs> พวกนิวรณ์นี่เหมือนนักโทษเลยนะ ถ้าสมาธิคลายเมื่อไหร่ สิ่งที่กดทับไว้เขาจะพุ่งขึ้นมา ทำงานอย่างโหน่ากลัวมากเลย ใครที่ ทำสมาธิกด การที่จะติดใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในถูกต้องสัมผัสเหล่านี้ได้นะคะ ถ้าสมาธิมันคลายเมื่อไหร่พวกนี้นี่พุ่งขึ้นมาอย่าง โหน่ากลัวมากถ้าใครกำหนดกดโทสะเอาไว้ วันใดวันหนึ่งโทสะมันก็พุ่งขึ้นมาเล่นงานจิตของบุคคลนั้นเองอะ แล้วมันไม่เล่นงานคนตัวเองคนเดียวนะ สิ่งรอบข้าง <laughs> เล่นหมดเลยอะเล่นงานหมดเลยเพราะนั้น นะคะในส่วนที่จะบอกว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นติ ก็คือบุคคลที่มีเหตุสาม ก็ตรงนี้มีเหตุสามด้วยนะคะ มีเหตุสองด้วยมีเหตุสามด้วย เราก็ต้องไปปฏิบัติค่ะ <laughs> ปฏิบัติจนฌานจิตเกิดสามารถข่มกิเลสได้เด็ดขาดช่วงหนึ่งเป็นวิกขัมภนประหารเลย ต้องข่มเอาไว้ เมื่อข่มเอาไว้อย่าคิดว่ากิเลสหมด มีความสำคัญผิด คิดว่าตัวเองละกิเลสได้ก็เยอะแล้วนะคะ สุดท้ายมา พอมันคลายอ่ะสมาธิคลาย เดือดร้อนค่ะ
ขึ้นมาอีก
หลายรายเลยเดือดร้อนมาก แล้วก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ราคะนี่พุ่ง ไปทำอะไรได้หมดเลย ตัวตัณหา อยากกินอยากเสพอะไรเนี่ยเต็มที่ ยิ่งกว่าเก่าหลายเท่า นะคะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความถูกต้องเนี่ย แสวงหาจังเลยเพราะว่าไปกดเขาไว้ไปบังคับเขาไว้
ต้องทำบ่อยๆ
เราเคยบังคับใครไหมล่ะ ลูกๆหลานๆนะคะ <laughs> บังคับเขาไว้แล้วเป็นไง กดทั้งกดทั้งดันนะ <laughs> เรากดเขาก็ดันออกเรากดเขาก็ดันออกแต่เราก็ดันเขาเข้านะเขาก็พยายามดันออก เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นี่ถึงจะบอกว่า อะไรก็ตามถ้าเราข่มไว้วันใดวันหนึ่งเนี่ย <laughs> พอได้จังหวะของเขานะคะมันถึงที่สุดแล้วเนี่ยปี๊ดขึ้นมาเลยค่ะเหมือนกัน กิเลสที่อยู่ในใจของบุคคลนั้นถ้ากดเขาไว้เมื่อไหร่เนี่ยถ้าเขามีกำลังที่จะออกมาได้นะ รุนแรง แต่ถ้าต้องการให้กิเลสนี้เหมือนสนิมใจค่ะ ขัดสนิม ไปเรื่อยๆต้องไปใช้ฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรม ฐานทั้งสี่นี้ก็คือรูปกับนาม ว่าโดยขันธ์คือขันธ์ห้า ใช้รูปกับนามนี้เป็นอารมณ์ให้กับการระลึกรู้ นะพวกนี้เป็นของจริงเลยนะคะพอรู้แล้วรู้เลยนะรู้แบบปัญญาเลยนะคะไม่ใช่สัญญาละ ทีนี้รู้อย่างนี้ปั๊บละรู้ละรู้ละ ละอย่างนี้นี่ไม่มีการกดข่มขี่ข่มเหงกันอีกแล้วนะคะ เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเจออารมณ์นี้อีกเนี่ยสามารถที่จะเฉยๆได้ละเพราะละเขาได้เด็ดขาดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ บุคคลที่เกิดจากบุญ ถ้าว่าโดยเรา เนี่ยมีดวงใดดวงหนึ่งในนี้เข้าใจนะคะ เดี๋ยวมันจะโยงมาตรงนี้อ่ะมันจะโยงมาตรงนี้นะ แล้วรูปวิบากห้า รูปวิบากห้ากับอรูปวิบากสี่เนี่ยเกี่ยวกับพรหม จิตของพรหม อันนั้นน่ะ ค่อยอธิบาย ไปในเรื่องของอารมณสังคหะอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งจะได้เรียนใน ลำดับต่อไปนะคะ ขอพูดถึงแค่ตรงนี้ก่อน สมมติว่าเราได้อัตภาพมาแล้ว นะคะ ปรากฏว่าใกล้จะตายมาวิถีจิตเกิดแบบนี้นี่สมมุติว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราใกล้จะตายนะ เราใกล้จะเปลี่ยนภพภูมิแล้วนะคะ ว่าโดยเรานะสมมุติ <laughs> ก่อน ว่ามโนทวาราวชนะจิตหนึ่งดวงเกิดขึ้นมา การเสพอารมณ์ นะการเสพอารมณ์5ขณะ เสพอยู่นั่นแหละค่ะเสพโดยความเป็นบุญ เป็นบาปนะเนี่ยเสพโดยความเป็นบุญแล้วก็เป็นบาปใกล้จะตายนะคะแต่จริงๆแล้วการเสพเนี่ยต้อง ทั้งหมด12ดวงแต่11ดวงนี้คือจิตที่จะช่วยส่งไปเกิดใหม่ เพราะเขามีกำลังค่ะเว้นอุทธัจจะดวงหนึ่งเพราะว่าอุทธัจจะดวงนี้นี่เป็นจิตที่ซัดสาย มีความฟุ้งซ่านจับอารมณ์ไม่มั่นท่านว่าอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะมีกำลังส่งนำเกิดอะ ไม่ไหวไม่ได้ เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อกุศลจิต11นี้เรียกว่าชนกกรรม ใครเคยได้ยินไหมคะ
เคยครับ
ชนกกรรม ชนกแปลว่าพ่อเนาะชนกกรรมในภาษาธรรมบอกว่ากรรมนำเกิด นำให้วิบากและกรรมชรูปเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวอกุศลจิต11นำเกิดใช่ไหมคะเป็นเหมือนชนกกรรมเป็นชนกกรรมเลยนะคะตรงนี้นะ ตัวนำเกิด มหากุศลเหมือนกันใกล้ จะเปลี่ยนภพภูมิอยู่แล้วเชียว มีบุญเกิดขึ้นมาในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสคิดนึกทางใจบุญเกิดมาเฉพาะหน้าตอนนั้น แล้วตัวที่เป็นอารมณ์นั้นน่ะทำให้จิตแช่มชื่นขึ้นมา เปลี่ยนภพภูมิด้วยอำนาจของจิตที่แช่มชื่น แสดงว่ามหากุศลนี้เป็นชนกกรรมอีกนะคะกรรมนำเกิดนะก็คือบุญเกิดน่ะ บุญเกิดแล้วก็ส่งต่อไป ตัวนี้เป็นจุติใช่ไหมคะเป็นจิตอีกดวงหนึ่งนะ หลังจากที่เสพอารมณ์ ชวนะดวงสุดท้ายดับลงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ จิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาจิตดวงนี้เรียกว่าจุติ นะทำหน้าที่เคลื่อนย้ายจากภพเก่า พาสมมติว่าเรานะพาเราอย่างเงี้ยนะ ฟึบเคลื่อนย้ายทันทีเลยนะเพราะต้องดับก่อนจิตดวงนี้ดับเป็นปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมา ไม่มีระหว่างขั้นเลยนะ จิตดวงนี้ดับลงเป็นปัจจัยให้จิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นมาจิตที่ดวงใหม่เกิดขึ้นมานี้มีชื่อว่าปฏิสนธิกิจอย่างเงี้ยนะทำหน้าที่ สืบต่อภพใหม่ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับลงเมื่อดับลงแล้วก็มีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาด้วยอำนาจของเหตุปัจจัยอีกนะคะทีนี้มาดูตรงนี้ ปฏิสนธิ อามาตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยเห็นเห็นตัวเล็กใช่ไหมตอนนี้ <laughs> ยังเช้าอยู่เลยนะ <laughs> ยังเช้าอยู่เลย <laughs> นะนั้นมาดูนะมนสิการใจให้ดี นะยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ นะยกจิตขึ้นสู่อารมณ์หน่อย นะปฏิสนธิ สืบต่อภพใหม่ จิตที่ทำหน้าที่สืบต่อภพใหม่จิตทุกดวง มีอายุเท่ากัน3อนุขณะ เขาเรียกอนุขณะนะ จิตทุกดวงมี3อนุขณะคือขณะเกิดขึ้นขณะตั้งอยู่ขณะดับไป ขณะเกิดขึ้นเรียกว่าอุปาทขณะ นะขณะตั้งอยู่เรียกว่าฐีติขณะ ขณะดับกำลังดับนะแต่ยังกำลังดับจะดับแล้วนะเรียกว่าภังคขณะนี่นะฮะ มี3ขณะเรียกว่าอนุขณะจิตหนึ่งดวงมีอายุ3อนุขณะ ตรงนี้นะคะเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะ <laughs> นะทีนี้พอ ว่าโดยบุคคลที่เกิดใหม่ ทีนี้สมมุติว่าตายจากความเป็นมนุษย์นะ มาเกิดใหม่ได้อันนี้ก็ได้ ได้อันนี้ก็ได้นะ หมายถึงว่าได้จิตที่เป็นสี่ขาก็ได้นะ ได้จิตที่เป็นนรกเปรตอสุรกายก็ได้นะ เพราะว่าถ้าใกล้ตายเนี่ย จิตนิดเดียวเอง ถ้าบุญส่งมาดีก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือเทวดาต่อได้อีกแต่ถ้าจิตไม่ค่อยดีบาปอกุศลส่งตรงมาทำให้สิ่งนี้เกิดนะฮะ ชนกกรรมเกิดปั๊บเนี่ยดับลงแล้วก็ส่งต่อภพภูมิใหม่ทันที สมมติว่าเกิดมาใหม่ ได้เป็นมนุษย์อีกรอบหนึ่ง ได้เป็นคนอีกรอบหนึ่ง นี่นะ8ดวงดวงใดดวงหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีกรรมชรูป3ใช่ไหม กายทัสสกกลาป ภาวะทัสสกกลาปวัตถุทัสสกกลาปกายะภาวะวัตถุเกิดในครรภ์ ใช่ไหมเกิดในครรภ์คัพพสยกะ เกิดในมดลูกใช่ไหมคะ นั่นเกิดมาแล้วมีทั้งรูปทั้งนาม ได้ความเป็นมนุษย์มา อย่างนี้นะคะเกิดใหม่แล้วหลังจากจิตนี้ทำหน้าที่ สืบต่อภพใหม่เสร็จก็ดับลง เมื่อดับลงแล้วก็เป็นเหตุปัจจัยให้จิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาอีก